ที่เราหยิบปีปอยไหมนะ อืม ทาท้องทาตัวไหนได้มั่งคะเดี๋ยวรอแป๊บนึง นี่ค่ะตัวนี้เลยอีฟออย ช่วยป้องกันผิวแตกลายหรือใครที่มีปัญหารอยแตกลายหรือรอยแผลเป็นไล่หยิบ booster ให้แม่ด้วย หรือว่ามีรอยแตกลายหรือว่ารอยแผลเป็นแล้วนะคะก็ช่วยทำให้จางลงด้วยนี่ ใช้ทาตั้งแต่รู้ว่าท้องเลยนะคะทุกคนนี่ เอาอันนี้มาด้วยเอาพี่บัว นี่แล้วส่วนตัวนี้นะคะใครที่อยากขาวนะคะเนียนใสทั้งตัวตัวนี้จะช่วยทำให้แบบว่าผิวเราเนียนใสนะคะแล้วก็เอาครีมเจลมาด้วย ส่วนใครที่แบบว่าอยากผิวใสหรือว่ามีปัญหาสิวอะไรอย่างเงี้ย
เจลนี้หรือเจลนี้
เอามานั่นแหละสองครีมสองเจลเลย อืม แล้วก็นี่ใครอยากหน้าสดและหน้าใสแบบจ๋านะคะครีมเจลอีฟตัวนี้นะคะช่วยทำให้ผิวหน้าของเรากระจ่างใสเอ้ยไอ้กันแดดด้วยที่รักกันแดดกับไอ้ไอ้ไอ้นี่ด้วยยาสีฟันตัวใหม่ของเราอ่ะ นี่ตัวนี้ อยากหน้าสดแล้วใสแบบจ๋า ใช้ครีมเจลอีฟกระปุกนี้เลย เอาฝาดำมาด้วย
มึงมานี่ มึงมานี่ นี่ นี่อ่ะ นี่ อืม นี่ นี่
อีสัตว์
อืม แดก ไหลไปด้วย แดกไปด้วย
พ่อเสียงดังมากเลย
อืม
พ่อพูดไม่
ยังไม่หมดเลยอีปอยกับบูสเตอร์พี่บู
จริงๆต้องนั่งตรงนี้เว้ยแสงเข้า
มึงจะซอยให้ทำไม
ทำไมจะไม่เยอะทีเดียวล่ะ